พี่ออสทำอะไรอยู่คะ
อ๋อสวัสดีครับ ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งของเรานะครับผม ทุก สัปดาห์นะครับเราจะมีการ Big Cleaning นะครับผม Big Cleaning รถทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถบ้านรถสปอร์ตรถซิ่งนะครับทุกๆสัปดาห์เราจะมีการ Big Cleaning นะครับผมแล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านถามว่าทำไม รถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผม ล้อยางทำไมมันดำดีจังเลยอะไรนะครับผมเพราะว่าทุกๆสัปดาห์ เดือนหนึ่งมี4สัปดาห์นะครับเราจะมีการทำ Big Cleaning รถนะครับทุกคันนะครับทุกคันนะผมรถก็จะดูใหม่ดูสวยอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีที่เราตรวจพบนะครับว่า มันเป็นปัญหาขอให้ผมเจอนะครับผมทำให้แน่นอนครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่เจอผมอาจจะไม่ได้ทำนะผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยผมว่าผมไม่เจอจริงๆนะครับสำหรับปัญหาแต่ว่าคันไหนที่ผมเจอนะครับผมไม่มีปล่อยผ่านแน่นอนนะเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมก็ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รถที่ เรียบร้อยครับผมดูแลดีแล้วก็ใส่ใจนะผมในทุกรายละเอียดแน่นอนครับผมเพราะว่ารถทุกคันเหมือนที่ผมบอกครับ ผมไม่ใช่แค่เป็นคนขายรถอย่างเดียวนะผมเพราะว่าผมชอบขับผมชอบใช้นะผมแล้วก็ การมาทำงานของผมทุกวันก็จะมีความสุขเพราะว่าผมได้มาเห็นได้มาดูรถนะครับผม ที่ ผมได้ทำความสะอาดได้ดูแลเขานะครับนี่มันเป็นความสุขของแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าใครที่เล่นรถอยู่ก็น่าจะเข้าใจฟีลลิ่งว่าการที่เราได้อยู่กับ สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบผมบางคนอาจจะชอบ สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยผมก็แล้วแต่ผมบางคนอาจจะชอบสะสมเลโก้อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นความสุขของแต่ละท่านนะผมแต่สำหรับผมการที่ผมได้ทำความสะอาดรถได้มาดูแลอะไรเงี้ยผมได้คัดสรรรถอะไรเงี้ยผมก็มีความสุขนะมีความสุขดีครับผม รถทุกคันนะครับผมผ่านการ คัด จากผมคอร์สกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ สบายใจได้นะครับว่า รถทุกคันเนี่ย เป็นรถที่ ดีแน่นอนครับผมต้องมาพิสูจน์เองนะครับผมบางที ถ้าผมพูดไปก็เดี๋ยวจะไม่เชื่อกันนะผมต้องไปพิสูจน์เอง อันนี้พี่แปรเองปกติแล้วพี่แปรเขาก็จะทำความสะอาดทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่ทุกอาทิตย์ทุกวันนะพี่แปรนะ ทุกวันก็จะทำความสะอาดอยู่แล้วนะผมแต่ว่า1 สัปดาห์เนี่ยต้อง Big Cleaning Day ทำความสะอาดใหญ่นะครับเป็นนโยบายที่ร้านเราครับผม นี่นะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ สบายใจได้ครับใครที่ไม่มีเวลามานะผมอยากซื้อ อยากขายก็ แจ้งมาได้ครับผมเรามีบริการสไลด์นะครับส่งให้ถึงหน้าบ้าน นี่ สวยๆนะครับดูแลทุกคันครับผมดูแลแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเคลือบ นะครับ เครื่องรถทุกคันอันนี้ซีล็อกโค stage 2นี่มันก็จะมีพวกนี้ครับติดมาเพราะว่ามันเป็นเศษฝุ่นเศษอะไรพวกนี้ครับเราก็ต้องเคลียร์ออกนะครับ ใช่ใช่ห้องเครื่องมันก็จะเอี่ยมใหม่อยู่ตลอดนะครับ ต้องทำต้องดูแลครับผมต้องดูแลเขานะครับ พอเราดูแลเขาเขาก็ ไม่งอแงนะครับพาเราไปเที่ยว ไป สนุกได้ทุกที่นะครับก็ฝากด้วยผมฝาก กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมงั้นผมขอไปทำงานต่อแล้วนะครับ